โอ้ย เงิน โอ้ย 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 เอ้ย โอ้ย แมงวัน โอ้ย <laughs> รวยแล้ว รวยแล้ว
ไปซักผ้า เออ ไปซักผ้า
โอ้ย
ลุกไปซักผ้า
เราจะได้เงินไหม
Oh my God.
โอ้ย มาแต่ไสวะ โอ้ย
ยกมือขึ้น อย่าหันมานะ
Oh my God. โอ้ย
ฝนตกหนักบ่ยายอั๋น
บ่ บ่หนัก ประมาณ 2 ขีดนี่ละ
คักกินแน่ กินเวียกงานการบ่สร้าง ให้ไปเฮ็ดเวียกมานั่งกินอยู่นี่ละ ไม่
Oh my God. Oh my God. โอ้ย
มันสิเหี่ยแหม โอ้ย พ่อใหญ่นี่
ตัดหญ้าแหม
Oh my God.
ทุเรียน โอ้ย เอาเลย
ฮัลโหล เออ เออ
ว้าย อุ้ย งัวปลอมตัวนี้ โอ้ย เพื่อล่ะ
ลุงคะลุง ลุงคะลุง เอาไข่ไหมคะ 3 ฟอง 20ค่ะลุง
เจ้
ลุงจะเอากี่ฟองคะ
เอา20 บาทเท่านั้นละ
20 บาท
เดี๋ยวเด้อ เบิ่งให้ได้ไหมค่าใบละ20 บาทใบละ100
ใบนี้20
ใบนี้20บ่
จ้า
ใบนี้100อันบ่
แมน
เอา20 บาทละเอา20 บาทนั่นละใส่ถุงรวด
อ๋อ20 บาท 3 ฟองเนาะ
20 บาท3ฟอง
นี่ค่ะ
กินผู้เดียว ทอดน้ำทอดน้ำ
มีตังทอนจ้ะ
ขอบใจหลายๆเด้อ